สวัสดีค่ะเด็กๆ พบกับกลุ่มสาระการเรียนรู้วิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี โดยคุณครูจันทร์เพ็ญ ศรีจันทวงศ์ สอนในระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 วันนี้ครูเพ็ญจะมาสอนในหน่วยเรื่อง ปรากฏการณ์ของโลกและภัยธรรมชาติ หน่วยย่อยก็คือ เรื่องปรากฏการณ์เรือนกระจกนะคะ วันนี้เด็กๆเราจะไปเรียนเกี่ยวกับสภาวะเรือนกระจกนะคะ ในชั้นบรรยากาศของเราเนี่ยพบปรากฏการณ์เรือนกระจกได้ทั่วๆไปนะคะ โดยโลกของเรามีปรากฏการณ์เรือนกระจกเกิดขึ้นอยู่ตลอดเวลา และเป็นผลมาจากแก๊สเรือนกระจกในบรรยากาศ กักเก็บความร้อนและคายความร้อนบางส่วนกลับสู่ผิวโลก ทำให้อากาศบนโลกมีอุณหภูมิเหมาะสมต่อการดำรงชีวิต แต่ถ้ามนุษย์ทำกิจกรรมต่างๆที่ปล่อยแก๊สเรือนกระจกสู่บรรยากาศเพิ่มขึ้น การกักเก็บและคายความร้อนของโลกก็จะเพิ่มขึ้น ทำให้อุณหภูมิของอากาศบนโลกสูงขึ้น อาจทำให้เกิดภาวะโลกร้อน ซึ่งส่งผลต่อการเปลี่ยนแปลงภูมิอากาศของโลก ดังนั้นทุกคนควรร่วมมือลดกิจกรรมที่ก่อให้เกิดแก๊สเรือนกระจกนะคะ เด็กๆ กิจกรรมต่างๆเหล่านี้ทำให้เกิดภาวะเรือนกระจก ทีนี้มาดูความหมายของภาวะเรือนกระจก และแก๊สที่เกี่ยวข้องกับภาวะเรือนกระจกนะคะ ภาวะเรือนกระจกก็หมายถึงการที่ชั้นบรรยากาศของโลกกระทำตัวเสมือนกระจกที่ยอมให้รังสีคลื่นสั้นจากดวงอาทิตย์ผ่านทะลุมายังผิวโลกได้ แต่จะดูดกลืนรังสีคลื่นยาวให้โลกคายออกไปไม่ให้หลุดออกนอกบรรยากาศ แก๊สที่ยอมให้รังสีคลื่นสั้นจากดวงอาทิตย์ผ่านทะลุมายังโลกได้ แต่ไม่ยอมให้รังสีคลื่นยาวคายออกไปหลุดออกนอกบรรยากาศ เรียกว่าแก๊สเรือนกระจก ตัวอย่างแก๊สเรือนกระจกที่พบบ่อยๆ เช่น คาร์บอนไดออกไซด์ มีเทน ไนตรัสออกไซด์ และสารประกอบคลอโรฟลูออโรคาร์บอน ซึ่งเป็นแก๊ส ที่ทำให้เกิดเรือนกระจก ทีนี้แก๊สต่างๆเหล่านี้มาจากกิจกรรมอะไรบ้างในชีวิตประจำวันนะคะ อย่างเช่น แก๊สคาร์บอนไดออกไซด์เป็นแก๊สที่ทำให้เกิดพลังงานความร้อนสะสมในบรรยากาศของโลกมากที่สุด และเกิดจากการเผาไหม้เชื้อเพลิงถ่านหิน และการผลิตไฟฟ้า การตัดไม้ทำลายป่า ต่อไปก็คือแก๊สมีเทน แก๊สมีเทนเป็นแก๊สที่เกิดขึ้นเองตามธรรมชาติ เกิดจากการปล่อยของเสีย ของสัตว์บางชนิดนะคะ เช่น วัว ควาย หรือการเผาไหม้เชื้อเพลิงถ่านหิน ในธรรมชาติ และการทำเหมืองถ่านหิน ก็ทำให้เกิดก๊าซมีเทนมากขึ้นนะคะ ต่อไปแก๊สที่3นะคะ ก็คือแก๊ส ไนตรัสออกไซด์ แก๊สไนตรัสออกไซด์เป็นแก๊สที่เกิดขึ้นเองตามธรรมชาติเหมือนกันนะคะ เกิดจากการใช้ปุ๋ย ไนเตรตในไร่นา และการขยายพื้นที่เพาะปลูก การเผาไหม้ เผาหญ้า มูลสัตว์ที่ย่อยสลาย รวมทั้งเชื้อเพลิงพวกถ่านหินอุตสาหกรรม ใน ตัดเกี่ยวกับพวกการผลิต เส้นใยไนลอนอุตสาหกรรมเคมีหรืออุตสาหกรรมพลาสติกบางชนิดนะคะ ต่อไปก็คือ คลอโรฟลูออโรคาร์บอน เป็นก๊าซที่ สังเคราะห์ขึ้นเพื่อใช้ในการผลิตทางอุตสาหกรรม เช่น ใช้ในเครื่องทำความเย็นชนิดต่างๆ แม้แต่ในกระป๋องสเปรย์นะคะ และยังเป็นสารที่ทำให้เกิดฟองที่ใช้ในการผลิตโฟมนะคะ ซึ่งมีผลกระทบรุนแรงต่อบรรยากาศ ทำให้เกิดภาวะโลกร้อน และทำให้เกิดภาวะเรือนกระจก ไปทำลายชั้นบรรยากาศ ทำให้ชั้นบรรยากาศเกิดรูรั่วในชั้นโอโซน แก๊สต่างๆเหล่านี้ก็เกิดขึ้นจากการใช้ชีวิตประจำวันของมนุษย์ทั้งสิ้นนะคะ และก็เกิดขึ้นเองตามธรรมชาติ ถ้ามีแก๊สต่างๆ เหล่านี้สะสมก็จะเกิดทำให้เกิดโลกร้อนขึ้น ที่เราเรียกว่าภาวะเรือนกระจก ซึ่งครูมีคลิปวิดีโอ สั้นๆมาให้เด็กๆดูเกี่ยวกับการเกิดภาวะโลกร้อน นะคะ เราไปดู คลิปวิดีโอนั้นเลยนะคะ
สภาวะเรือนกระจกเนี่ยมันคือสภาวะที่โลกของเราเนี่ยครับร้อนขึ้น อันเนื่องมาจากในชั้นบรรยากาศนะครับมันมีก๊าซบางชนิดเนี่ยสะสมอยู่มากเกินความสมดุลนะครับทำให้เกิดปรากฏการณ์คล้ายกับมีหลังคากระจกมาห่อหุ้มโลกไว้ โดยปกติครับในชั้นบรรยากาศเนี่ยก็จะประกอบด้วยโอโซน ไอน้ำแล้วก็ก๊าซชนิดต่างๆนะครับ ซึ่งจะทำหน้าที่กรองรังสี UV หรืออัลตราไวโอเลตครับจากดวงอาทิตย์ เมื่อรังสี UV เนี่ยตกถึงพื้นโลก พื้นโลกก็จะทำการดูดกลืนพลังงานไว้นะครับ จากนั้นเนี่ยก็จะคายพลังงานออกมาในรูปของรังสีความร้อน หรือที่เราเรียกว่ารังสีอินฟราเรดนั่นเอง ซึ่งรังสีความร้อนบางส่วนครับจะแผ่กลับออกไปสู่ชั้นบรรยากาศ แต่แล้วในปัจจุบันนะครับ ก็ได้มีก๊าซบางชนิดขึ้นไปสะสมที่ชั้นบรรยากาศ มีผลทำให้รังสีความร้อนที่ควรจะแผ่ออกไปนอกโลก ถูกกักเก็บไว้ภายในโลก และก็ทำให้โลกของเราร้อนขึ้นนั่นเองครับ ซึ่งสภาวะนี้เราจะเรียกว่าสภาวะเรือนกระจกนั่นเอง และก๊าซเหล่านั้นที่เป็นสาเหตุของสภาวะนี้ เราก็จะเรียกว่าก๊าซเรือนกระจก โดยก๊าซเรือนกระจกก็จะมีอยู่หลายชนิดนะครับ และหนึ่งในนั้นก็คือก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์นั่นเองครับ ก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์หลักๆ ก็จะเกิดจากกิจกรรมของมนุษย์ครับ เช่น โรงงานอุตสาหกรรม การเผาไหม้เพื่อให้ได้พลังงานได้แก่น้ำมัน แล้วก็ถ่านหิน รวมถึงการตัดไม้ทำลายป่าก็เช่นกันนะครับ ดังนั้นเราก็ต้องหาทางลดก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ซึ่งจริงๆ แล้วเนี่ยในธรรมชาติก็มีอยู่แล้วนะครับ น้องๆ เคยได้ยินใช่ไหมครับว่า ต้นไม้ใช้ก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ในกระบวนการสร้างอาหาร ดังนั้นสิ่งที่เราต้องทำก็คือช่วยกันปลูกป่า เพื่อทำให้โลกของเรามีต้นไม้มากขึ้นครับ เพราะว่าต้นไม้เนี่ยแหละครับ เป็นตัวดูดซับก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์นั่นเอง
ต่อไปนะคะเด็กๆครูเพนก็มีคลิปวิดีโออีกคลิปหนึ่งนะคะเพื่อให้เด็กๆเนี่ยเข้าใจเกี่ยวกับแก๊สเรือนกระจก มากขึ้นนะคะเรามาดูคลิปนี้มาดูความหมายของแก๊สเรือนกระจกให้ชัดๆนะคะ
สาระดีๆกับ TGO ตอน ก๊าซเรือนกระจกคืออะไร สวัสดีครับน้องๆ ผมกัปตันทีโก้ วันนี้มีสาระดีๆเกี่ยวกับก๊าซเรือนกระจกมาเล่าให้ฟังกันนะครับ ไปรู้จักกันเลย ก๊าซเรือนกระจก Greenhouse Gas เรียกย่อๆว่า GHG คือก๊าซที่เป็นองค์ประกอบของบรรยากาศโลกห่อหุ้มโลกไว้ เสมือนเรือนกระจก มีคุณสมบัติในการดูดซับคลื่นรังสีความร้อน หรือรังสีอินฟราเรดได้ดี เป็นก๊าซที่มีความสำคัญและมีความจำเป็นต่อการรักษาระดับอุณหภูมิของโลกให้อยู่คงที่นั่นเองครับ ซึ่งก๊าซเรือนกระจกนั้นประกอบด้วยก๊าซหลายชนิด แบ่งออกเป็นก๊าซเรือนกระจกตามธรรมชาติ และก๊าซเรือนกระจกที่เกิดจากกิจกรรมของมนุษย์ อย่างการใช้พลังงานหรืออุตสาหกรรมต่างๆ ก๊าซเรือนกระจกที่เกิดขึ้นตามธรรมชาติและจากกิจกรรมของมนุษย์นั้นที่สำคัญมี 6 ชนิด ก็คือก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ ก๊าซมีเทน ก๊าซไนตรัสออกไซด์ ก๊าซไฮโดรฟลูออโรคาร์บอน ก๊าซเพอร์ฟลูออโรคาร์บอน และก๊าซซัลเฟอร์เฮกซาฟลูออไรด์ น้องๆอาจจะเคยได้ยินคำว่าปรากฏการณ์เรือนกระจกกันมาบ้าง ซึ่งปรากฏการณ์เรือนกระจกนั้นก็คือการที่โลกถูกห่อหุ้มด้วยก๊าซเรือนกระจกที่เป็นองค์ประกอบของบรรยากาศโลก โดยก๊าซเหล่านี้จะดูดคลื่นรังสีความร้อนไว้ในเวลากลางวัน แล้วค่อยๆแผ่รังสีความร้อนออกมาในเวลากลางคืนทำให้อุณหภูมิในบรรยากาศของโลกไม่เปลี่ยนแปลงไปอย่างฉับพลันครับ แต่ถ้าหากบรรยากาศโลกไม่มีก๊าซเรือนกระจกในชั้นบรรยากาศแล้วก็จะเกิดการเปลี่ยนแปลงอุณหภูมิอย่างฉับพลัน อุณหภูมิในตอนกลางวันก็จะร้อนจัด และในตอนกลางคืนนั้นก็จะหนาวจัด ซึ่งปรากฏการณ์นี้จะพบบนดาวเคราะห์ดวงอื่นๆในระบบสุริยะ ซึ่งจะเป็นอันตรายต่อสิ่งมีชีวิตนะครับน้องๆ และแม้ว่าโดยธรรมชาติแล้วก๊าซเรือนกระจกจะช่วยรักษาอุณหภูมิเฉลี่ยของโลกให้อยู่ในระดับที่คงที่ แต่ในปัจจุบันกิจกรรมของมนุษย์ที่ถือเป็นแหล่งปล่อยก๊าซเรือนกระจกนั้น กลับส่งผลให้ปริมาณก๊าซเรือนกระจกเพิ่มปริมาณสูงขึ้น อย่างเช่นการผลิตไฟฟ้ามาให้เราใช้ การใช้ไฟฟ้าในอาคารบ้านเรือนต่างๆ การคมนาคมขนส่ง และการผลิตขยะและน้ำเสียต่างๆเป็นต้น รวมทั้งโลกเรากลับมีการตัดไม้ทำลายป่า ซึ่งเป็นการทำลายแหล่งดูดซับก๊าซเรือนกระจกตามธรรมชาติลงไปด้วยครับ กิจกรรมเหล่านั้นทำให้ก๊าซเรือนกระจกลอยขึ้นไปรวมตัวกันอยู่บนชั้นบรรยากาศของโลกทำให้รังสีของดวงอาทิตย์ที่ควรจะสะท้อนกลับออกไปในปริมาณที่เหมาะสม กลับถูกก๊าซเรือนกระจกเหล่านี้กักเก็บไว้ทำให้อุณหภูมิของโลกค่อยๆสูงขึ้น สูงขึ้นจากเดิม โดยเราเรียกสภาพดังกล่าวนี้ว่าภาวะโลกร้อนครับ ทราบกันแล้วใช่ไหมครับน้องๆ ว่าก๊าซเรือนกระจกคืออะไรและสำคัญอย่างไร แล้วกลับมาพบกับสาระดีๆกับ TGO ใหม่ ได้ในตอนหน้านะครับ บ๊ายบาย
ค่ะเมื่อเด็กๆดูคลิปวิดีโอทั้งสองนี้แล้ว ก็จะเห็นชัดเจนว่าภาวะเรือนกระจกนะคะมันเกิดจากฝีมือของมนุษย์และธรรมชาติ ฉะนั้นเราต้องหลีกเลี่ยงกิจกรรมที่จะทำให้เกิดแก๊สเรือนกระจกมากขึ้น เช่นช่วยกันนะคะไม่ตัดไม้ทำลายป่าใช้ของนะคะหรือแม้กระทั่งการรีไซเคิลหรือการใช้ถุงพลาสติกที่เกิดจากการอุตสาหกรรมต่างๆนะคะที่ก่อให้เกิดภาวะเรือนกระจกนั่นเองนะคะทีนี้ครูเพนก็มีแบบฝึกหัดมาให้เด็กๆได้ทบทวนความรู้มากขึ้น ซึ่งแบบฝึกหัดนี้ให้เด็กๆทำลงไปในหนังสือเรียนหน้า 31 และ 32 โดยใช้ดินสอวงกลมล้อมรอบข้อที่ถูกที่สุดลงไปในหนังสือเรียนได้เลยนะคะ เด็กๆไม่ต้องไปลอกลงไปในสมุดหรือใบงานนะคะอันนี้ให้ทำลงไปในหนังสือ เพราะว่าเดี๋ยวเปิดเทอมมาอีกครั้ง เราก็จะมาทบทวนและลงไปในแบบฝึกหัดอีกครั้งหนึ่งนะคะ เด็กๆ ขอให้เด็กๆตั้งใจทำแบบฝึกหัดด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ